พ่อ วันนี้ทำอะไรอีกเลยนี่
เออทำของก็ลากเขาลากน้ำไปงั้นเลย
อ๋อทำของลากเขาลากน้ำนี่คือยาวแท้
ยาวไปงั้นแหละมันก็มันจะยาวนี้
อ๋อนี่
ไหนของขวัญวันเกิดเลยพ่อเลย กระเพื่อกระเทือนให้ก็ให้ เครื่องหว่านข้าวพร้อมได้ปะไร
เดี๋ยวให้เครื่องวันเขาพร้อมปะไร
เออ
เอา เดี๋ยว ให้20,000แล้วไม่พออยากได้เครื่องวันเขาอีก
เออ
พ่อ แม่จิน้อยใจเอาละวะ
เอาก็จะไปบอกว่า
โอ้อย่าไปบอกเพื่อนนะ
<laughs>
2,800ราคา2,800นะคะอยู่ อำเภอประคำข้างๆวัดโพนะคะลานพี่โอ๊กเนาะจ้ะเนาะ
ได้ไหมเนี่ยเครื่อง
ฮะ
ซื้อมาที่ได้ไหมเนี่ยเครื่อง
ได้พี่แกลองแล้วเรียบร้อยประกอบ
ไหนลองตีพอดูดู
โอ้แกประกอบให้แล้วเรียบร้อย
นั่นแหละต้องลองดูต้องหนูต้องลองพอดูก่อน
เออมา
อ่ะ ย่าแน่นอนเลยนี่ โอเคเลย อ่ะ
ใช้ได้
ได้เลย